วู้เลิฟ
อุ้ยสวยอะ
เลิฟกรีดแล้ว เลิฟ
เพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามเลิฟซ่าที่ปุ่มนี้ และตีลังกากดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ
วันนี้เรามีเรื่องจะมาประกาศว่าเลิฟนะคะหลงทางค่ะเลิฟหลงทางเพราะว่าเราเราจะไปปทุมธานีถูกไหม แล้วเราก็เปิด จี พี
เราจะไปนครชัยศรี
อ้าวนครชัยศรีเหรอ
ใช่
เราจะไปนครชัยศรีนะคะแล้วเราก็เปิด จี พี เอส แล้วมันก็พามาที่ไหนก็ไม่รู้ คือมันไม่ใช่ทางหลวงมันเป็นทางมันเป็นทางที่แบบ มีเป็นถนนสองเลนแล้วก็แบบมีแบบพวกป่าไม้ดินอะไรห่านฟ้ากินหญ้าห่านฟ้ากินยุงอะอะไรก็ไม่รู้นะคะเราจะไปยังไงต่อเน็ตก็ไม่มีอ้าดีจังเลยยังไงต่อแม่ <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาพาทุกคน
หลงไปกับเรา
ใช่ ไปเราจะหลงไปด้วยกันนะคะ
วันนี้เรากินคีนอีกไหม
นั่นไง ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส เรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีอะไรให้เราลงไปเล่นหรือเปล่า สิริบอกแล้วนะคะไม่มีสัญญาณ จี พี เอส แล้วเราจะไปยังไงต่อคะ ไว้ไต่แล้ว ไว้ไต่แล้ว มี ท้องฟ้ากว้างๆแล้วก็มีแบบว่า อุ้ยเฮ้ยแม่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะลงไปดูจะไปแกล้งนกกันแต่มันลงไปไม่ได้แม่มันเป็นแบบขี้โคลนขี้เลนอะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ
ใช่เราจะไปดูใกล้ๆแต่หนูกรี๊ดได้ไหม
ได้ หนึ่งสองสาม
คืออากาศร้อนมากแล้วนางก็แบบ เอ๊ะ
โอ้ยนกบินเต็มเลย
เอ้ยบินเต็มเลยอ่ะอุ้ยแม่นี่มันบินอ่ะมันบินอย่างเงี้ย
บินหนีเราไปหมดแล้ว
อ้าว เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ เอ้ยดูสวยอ่ะ
เอ้ยนกบินหนีหมดแล้วอ่ะ
ไปดีกว่าเดี๋ยวเขาออกมาด่า
มันมาแล้วมันมาแล้วนกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว แล้วแล้ว
เริ่มนกบินมาหาแล้ว
แม่มันเป็นนกอะไรอ่ะ
ไม่รู้นกอะไรอ่ะ อุ้ยบินเต็มเลยเลิฟดู
อุ้ย
พอเริ่มกรีดแล้วมันบินน่ะเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงมันกำลังจะหนีแล้ว
บินหมดเลย
โอ้ยเลิฟดู
โอ้ยสวยมาก
โอ้ยเลิฟดูมันถ้ามันบินลงมาหาเราจะทำไงอ่ะ
โอ้ย
วู้
ไม่เป็นไรอ่ะโอ้ยสวยอ่ะ
เลิฟ เลิฟกรีดแล้ว เลิฟ
เฮ้ยไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเลิฟมันบินหนีเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่ตรงตรงตรงนู้นยังเหลืออยู่
เลิฟไล่นกทั้งนาเลยนะผืนนี้ นกหายไปหมดเลยอ่ะเลิฟ ดูดิ
เกาไม่ผิด เกาไม่ผิดนะ
เหลือเหลืออีกกลุ่มหนึ่งเหลืออีกกลุ่มหนึ่งเลิฟจัดการ
หนึ่งสองสาม
มันไปไหม
ไปไป
เฮ้ยเลิฟมันบินกลับมาแล้ว
เฮ้ยแม่เอามือถือมาดิจะถ่ายรูป ประสบการณ์นี้หาไม่ได้แล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย มือถือ มันบินทั้งนาเลยอะ
เจ๋งมากอ่ะ
ไหนดูสิ เราจะมาถ่ายรูป
เลิฟนกหายหมดเลยในนา
เฮ้ยไม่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 
<laughs> มันกลับมาแล้วมันรอเราหนี คือตอนนี้มันรอเราหนีอยู่
เพิ่มแสงก่อนไม่ค่อยเห็น เอ้าเราจะถ่ายวิดีโอทำเบือกอะไรวะเนี่ย ได้แล้ว
เจ๋งไหม
วิสวยมาก
เลิฟมันมันไม่กล้าลงมาเพราะว่ามันเกิดก็ให้กลัวเลิฟกรีดอีก
ไปเถอะ
ไป
เดี๋ยวมัน
มันคิดฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ขี้ใส่รถไม่เห็นนะดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยข้างบนน่ะ
จริงเหรอ
ไหน ว้ายนกขี้ใส่รถเต็มเลยเลิฟ มันโกรธเราอะไปเร็วเราหนีเร็ว
มันขี้ใส่หัวไปก่อนนะบ๊ายบาย